สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Today's match.
GOTJISIRI Channel ครับ
Will you please welcome Liverpool
นำท่านผู้ชมทุกท่านชม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
and your Irons, West Ham United.
เป็นเกมนัดตกค้างนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เปิดรัง
Here is how West Ham United line up.
ลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครับวันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่ผมก็อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number 35, Darren Randolph. Number 21,
ก่อนอื่นนะครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ 5Gbet King ครับ
Angelo Ogbonna. Number 16,
add ไลน์ไปที่ @55gbet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุด
Mark Noble. Number 5, Pablo Zabaleta. Number 3,
สูงสุด 50% นะครับ
Aaron Cresswell. And number 30,
เกมคู่นี้เป็นเกมนัดตกค้างครับเป็นนัดที่
Michail Antonio.
24 ของทั้งคู่ครับ ถูกยกยอดมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือน ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลติดภารกิจลงเล่น ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ทำให้คู่นี้เลื่อนมาแข่งในวันนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเองเพิ่งจะทำสถิติ ไม่แพ้ใครในลีก 40 นัดติดต่อกันนะครับถือว่าเป็นทีมที่ 5 ในสโมสรในอังกฤษนะครับที่ทำได้นะครับ ทำสถิติเทียบเท่ากับเชลซีในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่นะครับ อย่ามาดู line up 11 ตัวจริงครับเริ่มฝั่งเวสต์แฮมครับผู้รักษาประตูเป็นดาเรนรันดอฟครับแผงหลังก็มีอิซาดิออฟอายออกบองหน้าฟาเบียนปาเวน่าด้านกลางเป็นปาโลซาบเรต้ามักโนโบปาโลฟอร์นาวส์เดแคนไลส์อันเดเคสเวลและหน้าเป้าเป็นทางด้านเซบาสเตียนฮอนแลคู่กับทางด้านมิเชลอันโตนิโอนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์เฝ้าเถาครับแผงหลังก็มีสเตนอ เล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
Thank you. Enjoy the
โจโกเมสเฟอร์เจลฟานไดอันโดโรเบอร์สันด้านกลางเป็นจอร์แดนเฮนสันนะครับ ฟาบินโย โจโยไวนาดุมและ3ตัวบนวันนี้ ไม่มีมาเน่นะครับจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าเลเวโตฟิมิโนตำแหน่งที่แทนมาเน่คืออเล็กซ์ออกเลเชเบเลนนะครับ ตามข่าวนี่คือมาเน่อย่างต่ำ2นัดนะครับ เกมนัดนี้กับเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เนื่องจากเจ็บ hamstring ในเกมที่เจอกับวูฟแฮมป์ตันนะฮะเอาละครับเกมเริ่ม ชิงนี่อาครับเคสเวลจ่ายติดโกเมส ฟาบินโย เฮนเดอร์สันครับให้มาที่ไวนาดุม แล้ว สั้นไปแล้วซาบต้าตัดได้ครับมาที่ฮอลแล ให้ฟอร์นาวส์ อันเดโนแล้วจริงรับมาที่ฟอร์นาวส์โอ้โห โอ้ได้จบด้วยครับของทางฟอร์นาวส์แต่ว่าโอ้แทบจะปลายมือครับของทางอาริซอนครับ โอ้เน้นทิศทางมากไปหน่อยครับโอ้โหทำให้อาริซอนนี่ก็พุ่งปัดทันแล้วครับลูกเตะมุมของเวสต์แฮมครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลย โนโบเปิดมาติดเฮนเดอร์สัน แล้วลิเวอร์พูลจะได้สวนหรือไม่ติดซาบาเลต้าครับฟานาลส์ให้มาซาบาเลต้า โอ้สไลด์ไม่โดนด้วยครับเปิดติดโกเมส แล้วสลัดตัวประกบเป็นอลิซาโนเก็บได้เฮนเดอร์สันหายมาที่ซาร่าแล้วครับ ฟิมิโน ให้ซาร่าซาร่าจะผ่านนี่ไม่ผ่านออกมองหน้านะครับบอลของเวสต์แฮมครับซาบาเลต้าให้มา ฮอลแล อันโตนิโอ โยก ผ่านแล้วหาช่องแล้วไหลทะลุมาแล้วลูกนี้โอ้กระชอกโอ้โหเกือบกระชอกครับโอ้โหเกือบไปครับจังหวะเมื่อช่วงนี้ของทางเวสต์แฮมครับ โอ้ฮอลแลนด์เกือบจัดทางประตูได้ครับมาใหม่อันโตนิโอให้ติดโกเมสโอ้โห คือเวสต์แฮมตอนนี้อันดับ17นะครับ23คะแนนเนี่ยคะแนนเท่ากับ ทางวัตฟอร์ดและบอร์นมัธซึ่งอยู่อันดับ18-19นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มเพื่อทิ้ง แมนซิตี้เป็น19คะแนนนะครับครอปไม่เห็นด้วยเท่าไหร่แม่นึกว่าจะได้เตะมุมนะครับ ได้ครับได้โอเค <laughs> คือครอปเหมือนจะเอาฟาวล์มากกว่านะครับ โลกเตะมุมของอาริสดาอาโนครับ เปิดมาแล้วฟาบินโย กดไม่ลงแล้วครับบอลตรงกลางศีรษะแล้วครับของทางฟาบินโยนี่ ผลต่าง19แต้มถือว่าเยอะมากครับถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลมาสะดุดที่นี่นะครับ โดยสกอร์1-1นะครับ ฟาบินโยมาฟิมิโน่ครับฟาบินโยให้มาเฮนเดอร์สันฟาบินโยฟิมิโน่ แล้วจิ้มมาแล้วไม่อยู่อาร์ซาร่าไหลมาที่ฟิมิโน่อาล้ำแล้วครับ โอ้โห แม่ผู้ตัดสินอาจจะเป่าช้าไปหน่อยครับดูจังหวะที่ฟิมิโน่ให้ซาร่าล้ำไปก่อนละครับ ลูกฟรีคิกของเวสต์แฮมนะครับ แลนดอฟเปิดมา ฮอลแลเก็บได้แต่บอลลั่นครับมาที่โรเบร์ตสันไวนาดุมมาที่เชมเบอร์เลน ไวนาดุม โรเบร์ตสัน ฟิมิโน่แล้วซัด <laughs> หลุดกรอบแล้วครับ ลูกยิงของฟิมิโน่ เข้าเท้าซ้ายนะครับแต่ว่าอาจจะเหมือนจะยิงไม่ถนัดนะครับ แต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไม่มีเกมในลีกลงเล่นนะครับ เป็นคิวของ FA Cup นะครับบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของเกาะอังกฤษนี่ ลิเวอร์พูลยังไม่เข้ารอบนะครับ ต้องลงเล่นนัด replay กับชิลส์บิวรี่ทาวน์นะครับ ในช่วงเบรกหนีหนาวนะครับฟอนเอาจิ้มมาให้ฮอลแลนด์ซ้ายซ้ายแล้วลึกไปครับว่า อลิสันถึงก่อนแล้วครับ พวกวันนี้มีช่องให้ได้เจาะเหมือนกันนะครับ ของทางลิเวอร์พูลนี่ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ โรเบอร์สันทุ่มมา เชเบเลนให้ไวนาดุมมาที่โรเบอร์สันไปเองครับโรเบอร์สัน แล้วมองหาเพื่อนเปิดดูว่าติด ทางด้านฟาเวน่ามาที่เคสเวล เทแคนไลส์จ่ายติดเทรนอเล็กซ์อาร์โนเฮนเดอร์สันย้อนมาฟานได เดี๋ยวพูเอาบอลมาครองครับฟาบินโยเอาซาร่าแม่แต่ว่า แม่จะเล่นเร็วแต่ว่าจังหวะไม่ได้ครับเดแคไลส์ ฮอลแลนด์ติดโกเมส บอลของลิเวอร์พูลแล้วครับไวนาดุม เชมเบอร์เลน ไวนาดุม คงกลางครับฟาบินโย ฉลับโนโบเอาบอลหน้าหัวออกมาครับฮอลแล ออกทางซ้ายเคสเวลอาร์เคสเวลไปแล้วครับเคสเวลแล้วจ่ายเรียกมาแล้วมีฟอร์นัลส์โอ้โหแต่ยาวครับโอ้โหไม่เลือกยิงจังหวะแรกนะครับว่า โอ้อาริซอนเองก็ออกมาเร็วนะครับโอ้เกือบไปครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้อ้าวลิเวอร์พูลจะสวน โอ้โหตัวเลขนี้เป็นเวสต์แฮมที่ เยอะกว่านะครับมาถึงตรงนี้นี่ ฟาบินโยให้ฟิมิโน่ แล้วไม่ผ่านดิออฟแล้ววาเลนหนุนมาฟิมิโน่จะไปเองไปไม่ได้ติดออกมองหน้าเคสเวลแต่โดนซาร่าฉกซาร่าไหลให้ที่เชมเบอร์เลนโอ้เข้าไปเป็นไวนาดุมนะครับโอ้หลุดกรอบออกไปครับโอ้โห กดเรียดแต่ว่า บอลเลี้ยวหนีเสาโอ้โหนิดเดียวครับแม่ โอกาสทองเลยครับโอ้โห ยัง 0-0 นะครับ ดาริแลนดอฟครับเล่นสั้น มาที่ดิโอฟ โนโบเหลี่ยมนี้โดนฉกโดยไวนาดุมฟาบินโย เชมเบอร์เลน ข้างในขอแล้วแต่ยังไม่ให้เชมเบอร์เลนไหลสั้นมาที่ฟาบินโยไหลมาซาร่าโอ้ซาร่าโอ้โห แม่ไปเท้าขวาแล้วก็แม่กลายเป็นเสียของไปเลยนะครับ อันโตนิโอ อานุนมาให้ทางฟอร์นาลส์ ฮอลแล่ กลับไปที่ฟอร์นาลส์ ฟอร์นาลส์ไปได้ครับฟอร์นาลเปิดตักมาแล้วลึกถึงอาริซอนครับ
The referee has indicated there will be a minimum
ทด 3 นาทีนะครับ ในครึ่งแรก ออกบอลยาวอาริซอนติด
3 minutes
ปาเวน่า
added time.
แคสเวล แล้วจ่ายผ่านมาแล้วไม่ออกด้วยฮอลแลเปิดมาติด โจโกเมสนะครับมาที่ซาร่า Liverpool จะได้สวนหรือไม่ซาร่า ฟิมิโน่แล้วไหลที่ช่องอาครับให้ซาร่าแล้วโดนดึงนิดหนึ่งอาร์อุ้ยซาร่าหลุดเดียวแบบนี้ 1-0 เลยครับโอ้โห Liverpool ขึ้นนำครับก่อนจะจบครึ่งแรก โอ้ฟิมิโน่ assist ให้กับโมซาร่าครับโอ้โห นี่ครับเอาไม่อยู่ครับ พยายามดึงแล้วครับโอ้โห ดึงไม่อยู่จริงๆครับทางด้าน ฟาเบน่าโอ้โหแล้วซาร่าเนี่ยเร็วครับจังหวะหลุดเดี่ยวแบบนี้นี่ ทำได้ครับโมซาร่า นี่ครับขึ้นมานาทีที่ 45+3 เลยครับ Liverpool ขึ้นนำครับถือว่าสำคัญเลยนะครับ เพราะรูปเกม Liverpool ในเกมนี้
Goal for Liverpool, number 11, Mohamed Salah.
ไม่ได้ถือว่า ดีกว่าเวสต์แฮมอาจจะเสียเปรียบด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ Liverpool ฉกฉวย จังหวะโต้กลับได้นะครับ เป็นโมซาร่าครับที่ ยิงให้ Liverpool ขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0ครับ ช่วงนี้เราพักครึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะครับ ช่วงพักครึ่งครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ 5G Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ @55gbet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุด 50% นะครับ เกมนี้เวสต์แฮมโอกาสเยอะ พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าไม่เฉียบคมพอครับ เดี๋ยวผมก็มีโอกาสเหมือนกันครับจังหวะนี้ของทางฟามินโญ่ครับมง แต่ว่า อย่าบังคับทิศทางไม่ได้ เข้าตรงกลางศีรษะนะครับ จังหวะนี้ของทางฟิมิโน่กดด้วยซ้ายหลุดกรอบออกไปเยอะเลยครับ ก็มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่แหละครับ แต่เวสต์แฮมเนี่ยโอกาสมันจะใกล้เคียงกว่านะครับ แล้วนี่อีกครั้งของ Liverpool ครับไวนาดุมแป บท เรียดผ่านเสา2ออกไปนะครับ เนี่ยครับจริงๆมีไฮไลท์ของเวสต์แฮมที่ถ้าเราได้ชมกันเนี่ย น่าได้หลายครั้งแต่นี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับ ลิเวอร์พูลโต้กลับมาครับเป็นฟิมิโน่แทงให้กับโมซาร่านะครับ หลุดแบบนี้ก็ไม่เหลือ 1-0 ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับในครึ่งแรกเรามาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ
Substitution for West Ham United, coming off the pitch, number 5.
ครับมาที่ลอนดอนสเตเดียม กันต่อครับ
Coming onto the pitch,
เกมในครึ่งหลังครับ
number 11, Robert Snodgrass.
เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลเวสต์แฮมมีการเปลี่ยนแล้วครับส่งโรเบิร์ตสนอตกราสครับแทนทางด้านปาโบซาบาเลตา มันโดโบให้มาเดแคไรส์ เอาบองหน้า น้ำหนักโอ้โหแล้วซาร่าโชตาแต่แม่ ฟาบิโยให้ก็ติดเคสเวลแล้วครับ บอลของเวสต์แฮมนะครับเคสเวลให้มาอันโตนิโอ เคสเวล โดนอเลสซานโนจิ้มแล้วบอลไม่ไปไหนบอลอยู่ที่เคสเวลอยู่แต่แม่อเลสซานโดอาโนก็ แย่งกลับคืนมาได้แล้วครับ ตั้งหลักใหม่ครับลิเวอร์พูลฟาบินโย ฟิมิโนครับให้ไวนาดุม ข้ามทางซ้ายที่เชมเบอร์เลน แล้วได้อยู่เชมเบอร์เลนให้ติดดีออฟแล้วครับ มาโนโบ ทางขวาซอสกราสครับสนอตกราสดูความเร็วแล้วเปิดได้เปิด น้ำหนัก ยังมีครับทางซ้ายดูว่าโอ้ได้อยู่ครับอันโตนิโอ เดแคไรส์ไหลแล้วไหลมาโอ้โอกาสของฟอร์นัลส์โอ้โหแต่เบาเหลือเกินครับโอ้โห วันนี้มีช่องให้เจาะเยอะเลยครับของทางลิเวอร์พูลครับ โอ้โห หลายครั้งเหมือนกันครับเวสต์แฮมที่น่าจะได้ประตูครับ โนเบิล มาที่เคสเวลครับเวสต์แฮมลุยต่อเคสเวล เปิดติดเทรนต์อเลสซานโนแล้วได้อยู่เคสเวลแล้วเปิดมาแล้วฟาบินโญเคลียร์ออกมาครับเฮนเดอร์สันให้ฟิมิโน ย้อนมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วครับ ซาร่า แตะมาอเล็กซานเดอร์โนซาร่าขึ้นไม่ได้ครับต้องย้อนไปที่ฟาบินโญ วางยาวเลยฟาบินโญ กลายเป็นบอลของเวสต์แฮมแล้วครับซอตกราสฮอนแลให้ที่ซอตกราสฮอนแลแล้วไหลแล้วโอ้โอกาสทองโอ้โหอันโตนิโอโอ้หมูหกซะอย่างนั้นแหละครับโอ้โห แล้วลิเวอร์พูลส่ง นาเบกีต้าครับแทนโจโยไวนาดุม โอ้เมื่อสักครู่นี้อันโตนิโอเนี่ยโอ้มีเวลาแต่งเยอะเลยนะครับแต่ แค่ แกก็ใจร้อนไปหน่อยนะครับโอ้โหยิงหลุดออกไปแบบ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับ เกต้าครับมาที่ฟาบินโยจ่ายเสียแล้วอาดิยบจกได้ซอสกราสมีพื้นที่ทางขวาแล้วรอเพื่อนเติมรถไหลติดฟันได้เลยครับ เกต้า ให้ฟาบินโยงัดทางซ้ายที่เชเบอร์เลนติดดิโอฟแล้วครับ แม่เชเบอร์เลนปล่อยครับโอ้โหแล้วบอลของเวสต์แฮมนะครับฮอนแล่ ไหลโอ้ยทะลุโอ้โหอันโตนิโอไม่ล้ำด้วยครับ โอ้โหเอาเหมือนจะล้ำแล้ว น่าจะล้ำครับแบบนี้โอ้โหแล้วเคอร์ติสโจนครับ แทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ล้ำหน้าก่อนนะครับอันโตนิโอ โอ้หลุดหลายครั้งเลยนะครับเกมนี้ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับซาร่าทุ่มมาอเลซานเดอร์อาร์โน ฟาบินโย ฟิมิโนแตะย้อนมาฟาบินโยให้เกยต้า ทางขวาโมซาร่า ซาร่าจะ ไม่ผ่านเคสเวล ให้อันโตนิโอครับผู้ตัดสินให้เล่นได้ให้เป็นลูกได้เปรียบนะครับ เคสเวลให้ โดนบังครับเมื่อเคสทางด้านฮอลแลนด์แล้วซาร่าไหลตรงกลางฟาบินโย จิ้มมาเกต้า ไปเองไปไม่ได้แล้วครับ บอลของเวสต์แฮมซอตกราส ดีคาไรส์ให้อันโตนิโอครับสายมีพื้นที่ด้วยฟอร์นัลส์ให้มาที่เครสเวล โยกแล้วให้มาฟอร์นัลส์ติดฟานไดนะครับ แม่เวสต์แฮมบุกหนักนะครับตอนนี้มาใหม่มาโนโบ เดคาไรส์ ทางขวาซอตกราสเปิดแล้วลึกไปถึงอาริซอนแล้วครับ10 นาทีสุดท้ายครับ อาริซอนก็เปิดไม่แม่น ครับมาอีกครั้งครับเวสต์แฮมซอตกราส แล้วเปิด เข้ามืออาริซอนครับ ไม่มีอะไร เป่าทางขวาที่ซาร่าแม่นด้วย เคอร์ติสโจนส์ อาริซาโนเคอร์ติสโจนส์ให้มาฟิมิโนแล้วซาร่าวิ่งไปแล้วครับซาร่า แล้วโอ้โหสไลด์แม่นครับฟาเวน่า บอลอยู่ที่ดีแคไลส์ครับเวสต์แฮมจะได้สวนบ้างฮอนแรก ข้างหน้าเลือกทางขวาเป็นทางโรเบิร์ตสนอตกราส แล้วเปิดเสาแรกติดฟานไดแล้วครับ โรเบิร์ตสัน เกต้าย้อนมาที่ฟานไดฟาบินโย เด่นชิงกับเกต้า ให้กับเชมเบอร์เลนยังไม่ออกครับเชมเบอร์เลนแล้วเปิดมาที่โมซาร่าโอ้โห ถ้า 2-0 นี่
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
ฝังเลยนะครับ ยังแค่ 1-0 บอล ตรง แดนของเวสต์แฮมยังเสียบอลแล้วเชมเบอร์เลน เข้าเหลี่ยมดิโอฟแล้วครับ เดี๋ยวเปิดมาก็ติดโกเมสโคติสโจน แล้วก็จบเกมครับโอ้โหเป็นว่า ลุ้นกันหืดจับหน่อยครับลิเวอร์พูลเกมนี้ครับ บุกไปชนะเวสต์แฮมได้1-0ประตูชัยจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตั้งแต่ ช่วงของ ครึ่งแรกนะครับนาทีสุดท้ายเลยช่วงทดเวลานะครับนาทีที่ 45+3 นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าของจริงจะจบอย่างไรครับ ลิเวอร์พูลจะทำสถิติต่อเนื่องไม่แพ้ใครในลีกอีกครั้งได้หรือไม่นะครับ ในการเจอเวสต์แฮมทีมท้ายตารางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับคู่นี้มาสัก โอ้โห มาสักเช้าเลยนะครับก็ อาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มานะครับทุกท่านครับ ก็ คืนนี้มี ไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็อัปเดต11ตัวจริงพูดคุยหลังเกมนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็จะ วิเคราะห์วิจารณ์เกมคู่นี้กันนะครับ เป็นการพรีวิวคู่นี้ว่า ความน่าจะเป็นของเกม11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนี่มีใครบ้างนะครับเอาครับก่อนจะจากกันไปครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับกับ 5G Bet King ครับ add LINE ไปที่ @55gbet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการโบนัสเกมกีฬาที่เยอะที่สุด สูงสุด 50% นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ในช่วงของการพรีวิววิเคราะห์วิจารณ์รวมถึงการไลฟ์สดใน ช่วงเราๆเกือบตี 2นะครับ 11 ตัวจริงมาเมื่อไหร่นี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับรวมถึงคุยหลังเกมนะครับ ก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับแฟนๆ The Kop นะครับ นี่คือประตูชัยของโมซาลาห์นะครับครับลาทุกท่านไปเลยนะครับก็ แต่ว่ามารับชมเกมนี้ก่อนจะไปเรียนไปทำงานนะครับเอาครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ